สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับตอนนี้น้องมีวัตถุมงคลนะครับนะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะฮะรุ่นเจริญทรัพย์รุ่งเรืองนะครับเป็นของหลวงปู่พัดนะครับนะพุทธาภิเษกโดย15เกจิคณาจารย์นะครับนะฮะรุ่นนี้แท้ทันหลวงปู่แน่นอนครับ และก็มีปิดตาหน้าใหญ่นะครับนะเงินล้านของหลวงปู่โต๊ะนะครับมาแบ่งปันพี่น้องพร้อมเลี่ยมกรอบไว้แล้วนะครับนะเดี๋ยวพี่น้องมาดูนะครับห้ามพลาดเลย EP นี้บอกเลยว่าเด็ดแน่นอนนะครับส่วนท้าวเวสสุวรรณครับวันนี้มีมาให้นะครับนะ16รายการนะครับเดี๋ยวมาลองเลือกชมดูรายการที่1กันเลยครับ นี่ฮะรายการที่1ครับพี่ รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับลงยา4สีครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข72ครับโอ้โหนี่ฮะ สวยเลยนะพี่นะลงยาราชาวดีเลยนะพี่นะนี่ รายการที่1นะฮะ สวยๆเลยครับนะรายการนี้จะเปิดเป็นปันอยู่ที่250บาทพี่นะครับ250บาทนะครับรายการที่1นะครับ ต่อมาฮะรายการที่2พี่รายการนี้เป็นเนื้อชุบเงินลงยาโอ้โห สวยจริงๆพี่นะดูพี่ดูเขี้ยวนะ ครับรายละเอียดชัดมากวันนี้ เลขค้นเบอร์48พี่กระไหลเงินนะครับนะเลขค้นเบอร์48พี่กระไหลเงินนะครับ สวยมากพี่นี่ นะครับ ดูง่ายพี่นะครับงานตลาดกับงานหล่อแบบ จิวเวลรี่ครับนะดูง่ายพี่ดูหงอนดูการลงยา นะครับนะนี่ฮะ ชุบเงินนะครับ เลขคนเบอร์48พี่รายการนี้นะฮะกระไหลเงินนะครับขอที่นะครับ สวยๆอย่างนี้พี่นะ ขอที่300พอพี่กระไหลเงินนะครับต่อมาฮะรายการที่3โอ้โห นี่ฮะรายการที่3นะรุ่นนี้รุ่นเจริญทรัพย์รุ่งเรืองนะครับออกเมื่อปีก่อนนะครับปีก่อนนะครับ นะฮะออกเมื่อปีเดี๋ยวผมดูให้นะครับ เนี่ยฮะปี64นะครับนะปี64 65นะครับนี่ นะฮะสุดนะฮะสุดแน่นอนดูกล่องสวยเลย นี่ฮะ15เกจินะครับพุทธาภิเษกนะรุ่นนี้เสกตอนพ่อพัด100 ปีพอดีพี่นะฮะ นี่ฮะ กระไรเงินพี่เลขคนเบอร์43พี่รายการนี้เอาไป300 บาทนะครับรายการที่3โอ้สวยทุกองค์เลยนะพี่นะสวยทุกองค์เลย นะฮะต่อมาฮะรายการที่4รายการที่4เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงเลขคนเบอร์หมายเลข5นะครับนี่ รายการนี้เอาไป250 บาทพอ อ๋อนี่ เขาเรียกอะไรนะพี่นะบนเศียรเนี่ยเครื่องทรงเนี่ยเหมือนทรงเป็นเงินนะเครื่องทรงเป็นเงินแน่เลยพี่ผมดูรายการแป๊บนะครับ อ๋อไม่ใช่พี่ นะฮะบนหัวเป็นอาบาก้า นะอาบาก้าข้างบนในหัวเป็นอาบาก้าข้างบนพี่นะ250 บาทพอพี่รายการที่4ต่อมารายการที่5ครับ โอ้โหสวยจังเลยพี่นะใกล้เงิน นะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข49โอ้โหองค์นี้ราชาวดี โอ้โหยอม สวยจริงนะสวยจริงพี่นะครับไปดูเลยพี่งานตลาดกับงานที่แบบว่านะจะสร้างออกแบบขึ้นมาใหม่นี้จะแตกต่างกันเลยนะผมบอกเลยนี่ฮะสวยมากพี่รายการนี้ขอที่300 บาทพอนี่ครับนะ300 บาทพอพี่รายการที่5ต่อมาฮะรายการที่6 <coughs> รายการที่6พี่รายการนี้นะเป็นเนื้ออัลปาก้าเลขโค้ดเบอร์39นะอัลปาก้าองค์นี้ราชาวดีเอาไปพี่นะ250 บาทพอนะครับ250 บาทพอ ต่อมาครับรายการที่3ที่7นะครับ รายการที่7พี่รายการนี้เนื้ออัลปาก้า นี่ฮะสายดุตอนนี้เลยเลขโค้ดเบอร์27นะสายดุแดงแดงดำเหลืองเนี่ยนะฮะ แดงดำทองนี่พี่เอาไป250 บาทพอพี่นะฮะรายการที่7ต่อมาฮะรายการที่8ครับ รายการที่8เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาราชาวดีพี่เลขโค้ดเบอร์108นะครับ เลขโค้ดเบอร์108พี่รายการนี้เอาไป250 บาทนะครับ นะรายการที่8นะครับต่อมาฮะรายการที่9รุ่นนี้นะออกตอนที่ วัดจุฬาดัง วัดจุกกระเชอดังเนี่ยรุ่นนี้เลยตอนที่รุ่นนี้ รุ่นนี้ได้นิมนต์มีหลวงพ่อช้าง หลวงพ่อทองนะ แล้วก็พระอาจารย์ที่ นะที่วัดมีคุดนะครับหลวงพ่อวราหลวงพ่อวราหลวงพ่อพัด และหลวงพี่เลี้ยง อยุธยานะครับแล้วก็อาจารย์พลโอ้โหหลายเกจิเลยพี่หลายเกจินะ15เกจิด้วยและฆราวาสด้วยนะครับนี่ องค์นี้เนื้ออาบาก้าซาตินพี่ลงยาราชาวดีพี่รายการที่9นะ หมายเลข5โอ้โหผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะเป็นหนึ่งรุ่นที่พุทธาสิทธิ์ยิ่งใหญ่มากนะครับ ต่อมาครับรายการที่10เป็นเนื้อแบล็กโรเดียมลายเงินพี่นะเนื้อแบล็กโรเดียมลายเงินพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข44นะครับรายการที่300 บาทพี่ นี่ครับรายการที่300 บาทพี่นะสวยๆเลยนะครับรายการที่10ต่อมารายการที่11ครับโอ้รายการที่11มาต่อเลยพี่นะเลขโค้ดเบอร์14นะฮะแบล็กโรเดียมลายเงินพี่นะเอาไป300 บาทนะครับนะรายการนี้เอาไป300 บาทนะครับรายการที่11ต่อมารายการที่12รายการที่12เป็นเนื้อ กะไหล่เงินครับโอ้โหราชาวดี อู้สวยจริงๆครับนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข34พี่รายการนี้นะเอาไป300 บาทพอพี่จ๋า นี่ฮะสวยมากนะครับสวยจริงๆนะครับรายการกะไหล่เงิน นะครับต่อมาฮะรายการต่อไปพี่รายการที่13 <coughs> รายการที่13นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้า เลขคนเบอร์166ครับนี่เอาไป250 บาทพอพี่นะครับอัลปาก้าลงยาเครื่องทรงราชาวดี นี่ฮะ สวยๆนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปนะครับนะรายการที่14นะน้อยคนพี่นะจะได้เห็นท้าวเวสสุวรรณเป็นงานหล่อแบบ จะสร้างใหม่พี่นะจะสวยมากเลยนะเพราะงานตลาดไม่ใช่แบบนี้แน่นอนนะครับเลขคนเบอร์66ครับนะรายการที่14นะครับนะซึ่งสวยมากพี่นะสวยมาก ต่อมาครับรายการที่15โอ้โหราชาวดีมาอีกแล้วพี่ รายการนี้ราชาวดีมาอีกแล้วพี่นะบอกอุ้ยคนละโอ้ลงยาคนละแบบนะพี่ นะลงยาคนละแบบนะโอ้ยสวยมาก สวยเลยขนาดคล้องคอได้เลยนะพี่นะขนาดคล้องคอได้เลยโอ้องค์นี้หมายเลข9ด้วยเลข9ด้วยผมขอ400ได้ไหมนี่ สวยมากองค์นี้เลข9ขอ400นะพี่นะ นี่ฮะขอที่400นะครับนะรายการที่15นะครับ15ต่อมาครับรายการที่16โอ้ยกระไหลทองมาองค์แรกเลย16กระไหลทองมาองค์แรกเลยพี่ โอ้โหสวยจริงนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข84โอ้กระไหลทองสวยแท้นะสวยแท้ครับ นี่ฮะ สวยมากเลยนะรายการที่16นะครับนะเอาไป300พอพี่นะกระไหลทองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายฮะ มาเป็น เลี่ยมกรอบนะฮะเงินล้านนะครับตอนแรกผมจะไม่เปิดนะครับเพราะ นี่ครับพี่ดูความสวยเพราะช่างนะครับทำกล่องผมหาย รายการนี้เลยไม่มีกล่องให้พี่ รายการนี้เลยไม่มีกล่องให้พี่ดูครับดูความสวยความคมนะครับ รายการนี้ออกวัดถ้ำสิงโตทองครับวัดที่หลวงปู่โต๊ะไปสร้างอุโบสถนะครับ นี่ฮะ สวยๆนะครับนะมีมาให้เกือบ12รายการมาลุยต่อพี่นับต่อเลยนะนับต่อจากการเมื่อสักครู่เลยนะมาเป็นรายการที่17นี่ฮะไม่มีกล่องนะพี่นะรายการที่17พี่แต่เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะรายการที่17พี่รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินหมายเลขค้นเบอร์หมายเลข2นี่ฮะเพนจีวรทองพี่เนื้อทองทิพย์ซาติน เรียบกรอบพร้อมใช้งานแล้วพี่นะสวยๆคมๆเลย นี่ครับรายการที่10ที่เป็นที่นะ17นะครับนี่ นะครับ องค์หนึ่งองค์แบ่งปันนะครับนะองค์ละ200 บาท นะครับองค์ละ200 บาทนะครับ คู่ผมขอคู่ละ300 บาทพอ ถูกไหมพี่คู่ผมขอเอางี้ เนื่องจากสวยๆเยอะเนาะนะผมขอคู่ละ300 บาทพอ เนาะผมจบให้เลยนะคู่300 บาทนะครับนะนี่นะรายการที่17นะครับ ต่อมาครับรายการที่18ครับนี่รายการที่18เป็นเพนเสมือนจริงโอ้โหสวยๆเลขคนเบอร์หมายเลข21ครับ นี่ฮะเลขคนเบอร์หมายเลข21พี่รายการนี้เพนเสมือนจริงหน้าหลังเพนหน้าหลังเลย นี่ครับ นี่ฮะรายการที่18นะครับ ต่อมารายการที่19นี่ฮะ19ลงยาธงชาตินะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข10นะครับเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาจีวรพลายทองนี่ฮะมุกทองนะ นี่ฮะรายการที่19นะครับ ต่อมาครับรายการที่20ครับ รายการที่20นี่เนื้อมหาชนวนเลขโค้ดเบอร์86เนื้อมหาชนวนเลขโค้ดเบอร์86หน้ากากซาติน นี่ฮะ สวยๆครับ รายการที่20นะครับ ต่อมาครับรายการที่21รายการ21โอองค์นี้ก็สวยนะ21องค์นี้ก็สวยเป็นเพชรเสมือนจริงและลงยาเขียวไล่สีด้านหลังเนี่ย เลขค้นเบอร์17พี่ต่อพอนะฮะ นี่ฮะ สวยๆนะครับนะรายการนี้ นะฮะ รายการ21นะครับ ต่อมารายการ22ครับ22นะครับนะเลขค้นเบอร์31หรือเปล่าพี่นะ31หรือเปล่าพี่ลงยาไล่สีนี่ นะรายการ22นะครับ ต่อมารายการที่23นี่ฮะ รายการ23มีธงชาตินะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข10นะฮะธงชาติเลขค้นเบอร์หมายเลข10นะครับรายการที่22นะครับ23 23นะ23จมูกบุบนิดนึง ต่อมาครับรายการที่24 24เป็น2กษัตริย์พี่นะเลขค้นเบอร์46นะเป็น2กษัตริย์เลขค้นเบอร์46นะครับนะ รายการ23นะครับ เป็น24โทษทีพี่ลืมแล้ว24นะ2กษัตริย์ ต่อมาการ25ครับเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยางชาติครับรายการ25นะฮะอัลปาก้าลงยางชาติพี่เลขค้นเบอร์84นะครับ ต่อมาครับการ26นะครับรายการสุดท้ายนะรายการ26รายการท้ายเป็นเนื้อกระไหลเงิน นะครับหน้ากากชุบทองพี่เลขค้นเบอร์27นี่ฮะ นะนี่ฮะรายการสุดท้ายนะครับนะ วันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายนะครับชอบถูกใจรายการไหนก็ปิดเข้ามาได้นะครับนะลองเลือกชมดูพี่นะถูกใจไหนโทรมาได้เลยนะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยตลอดนะการันตีพระแท้ตลอดชีพครับพี่ชายนะครับสวัสดีก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ